หนุ่ม กรรชัยควักเงินส่วนตัวช่วยน้อง 7 ขวบที่ถือป้ายขายบ้าน ผ่าตัดและใช้หนี้ หนุ่ม กรรชัยตัดสินใจใช้เงินส่วนตัวช่วยเหลือเด็กน้อยวัย 7 ขวบ ถือป้ายขายบ้านหาเงินใช้หนี้และเป็นค่าผ่าตัด จากกรณีคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ น้องภูมิ ภาคภูมิ ภูไหมพรม อายุ 7 ขวบ ที่ถือป้ายวอนช่วยซื้อบ้าน หาเงินผ่าตัดให้คุณแม่ ระบุข้อความว่าช่วยซื้อบ้านผมหน่อยครับ จะเอาเงินไปผ่าตัดแม่ทำงานคนเดียว หาเงินไม่ทัน ขอบคุณครับ ล่าสุดทางช่อง 3 ได้มีรายงานสาเหตุที่ต้องออกมาขายบ้าน โดยคุณแม่เผยว่าก็เพราะต้องการเอาเงินมาผ่าตัดลูกชายที่มีค่าใช้จ่ายส่วนเกินจากบัตร 30 บาท ประมาณ 15,000 บาท และตัวแม่ต้องหยุดงาน เพราะไม่มีใครดูแลน้อง แม่ต้องคอยดูแลพาลูกไปหาหมอ โดยลูกป่วยเป็นปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่กำเนิด ต้องไปหาหมอบ่อย เลยมีค่าใช้จ่ายเยอะ เลยจำเป็นต้องขายบ้าน ปกติตนทำงานเก็บของเก่า ส่วนพ่อของลูกป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ พิการไปซีกหนึ่ง กลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ บ้านที่ขายตั้งราคาไว้ 1,290,000 บาท โดยขณะนี้ยังขายไม่ได้ ตนก็ต้องกู้เงินมาใช้ ตอนนี้มีหนี้สินอยู่รวมทั้งหมด 70,000 บาท ล่าสุดนั้นก็เกิดเป็นเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้น หนุ่ม กรรชัยจึงให้ทีมงานประสานช่วยเหลือ โดยใช้เงินส่วนตัวชำระหนี้ทั้งหมดให้ รวมถึงดูแลค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดรักษาปากแหว่งเพดานโหว่ที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ที่โรงพยาบาลศิริราชทั้งหมดเช่นกัน